ปีห้าแปดที่เราสำรวจมาล่าสุดห้าแปด ห้าเก้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นไร่ค่ะมี
เมื่อปีไหนครับเมื่อปี
ถ้า ปีห้าเก้าค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันไร่แต่ถ้าเทียบกับปีห้าศูนย์ตอนนั้นนี่หนึ่งแสนหกหมื่นไร่ก็ลดลงมา ห้าแสนไร่นะคะในช่วงสิบปี ก็ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันตอนนั้นผลิตได้หนึ่งล้านเจ็ดแสนตันปีห้าศูนย์นะคะแต่ปัจจุบันเหลือแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่น ตันตอนนี้ถ้าเป็นมูลค่าของตีเป็นมูลค่าถ้าเราเทียบที่ราคาที่เกษตรกรขายได้ที่ระดับเกษตรกรตอนนี้อยู่ที่กิโลละประมาณแปดบาทถ้าเทียบกับ มีทั้งหมด แปดแสน กว่าตันเนี่ยก็อยู่ที่เกือบ เจ็ดพัน ล้านบาทนะคะเพียงแต่ว่าในปีห้าศูนย์ถึงแม้ว่าไอ้ผลผลิตมันจะหนึ่งล้านเจ็ดตันแต่ราคาช่วงนั้นมันต่ำ เพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าพูดในเชิงมูลค่าเนี่ยมันก็อาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้มูลค่าสินค้าค่อนข้างแพงค่ะ แม้ว่าถึงจะเทียบของเกษตรกรเองหรือจะเทียบกะทิเองหรือจะเทียบตัว น้ำมะพร้าวเอง ปีนี้มูลค่ามันค่อนข้างเยอะ
นั่นหมายความ
ถึงพื้นที่ลดลงสองคือความต้องการสูงขึ้น ซึ่งความต้องการเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในประเทศเป็นความต้องการทั่วโลกแล้วมันเป็นกระแสเกี่ยวกับกระแสสุขภาพ คน เอ่อตอนนั้นเหมือนที่อเมริกา อเมริกามีดาราอยู่คนหนึ่งเขาเขาโฆษณาว่าดื่มน้ำมะพร้าวแล้วมันทำให้สุขภาพดี เขาก็เลย ความต้องการน้ำมันมะพร้าวก็เลยเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นแต่นี้อเมริกาเนี่ยจะปลูกมะพร้าวไม่ได้ เขาก็นำเข้าจากอาเซียนซึ่งเป็นแหล่งผลิต ผลิตมะพร้าวก็คือ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามรวมทั้งไทยแต่ว่า คนที่จะผลิตน้ำมะพร้าวได้ดีคือคือประเทศไทยเนี่ยก็สามารถส่งออกไปได้เยอะเหมือนกัน
คือในแต่
คือผลผลิตในประเทศเราลดลงก็จริงแต่เราไปนำเข้าจากเพื่อนบ้านมากขึ้นเพราะว่า มะพร้าว มันเป็นสินค้าที่กับเพื่อนบ้านเนี่ยเรานำเข้าภาษีศูนย์ภายใต้ไอ้หลักเกณฑ์การนำเข้าจากประเทศในอาเซียนด้วยกันเนี่ยค่ะภาษีศูนย์เพราะฉะนั้นเราเราจริงๆแล้วเนี่ยเรานำเข้าเท่าไหร่ก็ได้เพราะนำเข้าเสรี ไม่มีไม่มีภาษีเพราะฉะนั้น เราก็เลยกลายเป็นเป็นนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศมาเพื่อมาแปรรูปแล้วก็ส่งออกไปข้างนอกอย่างเช่นบริษัทบางบริษัทเนี่ยไปนำเข้ามะพร้าวผลมาเพื่อจะเอาน้ำมะพร้าวแก่น้ำมะพร้าวจากมะพร้าวแก่เนี่ยมาผสมกับน้ำมะพร้าวจากมะพร้าวอ่อนของบ้านเราเนี่ยมาผสมสัดส่วนกันแล้วก็ส่งออกไปอเมริกาอย่างเงี้ยอย่างเช่น บริษัทรายใหญ่ในประเทศเนี่ยเขาก็ทำอย่างนี้กันนะคะผู้ประกอบการเนี่ย เขาก็พยายามหาวิธีการช่วยเหลือตัวเองด้วยการถ้าถ้าวัตถุดิบขาดเขาก็ไปนำเข้า แต่ในบ้านเราเองในแง่ของทางราชการเองเนี่ยเราเราเห็นแล้วว่าถ้าเขาไปนำเข้าบางทีมัน การที่ไปพึ่งพาสินค้านำเข้าบางทีมันไม่มีความแน่นอนเราต้อง มีความมั่นคงภายในประเทศเราก็ทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านพลอากาศเอกประจินจันตองเนี่ยท่านก็ได้มีนโยบายว่าให้เพิ่มพื้นที่มะพร้าวทั้งปริมาณการผลิต พร้อมทั้งหาวิธีการที่ไป กำจัดศัตรูพืชพวกแมลงดำหนามหนอนหัวดำให้กับเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกรไม่เดือดร้อนตอนนี้ท่านก็เลยมอบหมายมาทางกระทรวงเกษตรให้ตั้งคณะอนุกรรมการจะทำแผนผลิตมะพร้าวขึ้นโดยมีท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะฮะ ก็ตอนนี้คณะทำงานคณะอนุกรรมการนี่ก็กำลัง หารือกันเป็นการภายในก่อนเนื่องจากทางคำสั่งท่านยังไม่ได้เซ็นลงมานะฮะก็หารือเป็นการภายในเพื่อจะจัดทำแผนการผลิตมะพร้าวในปี หกสิบ ถึง หกสิบสี่ กัน